วันดีคืนดีเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยเงยหน้าไปเนี่ยนกขี้ใส่หน้าเลยนะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทดสอบการใช้เครื่อง Ultrasonic ตัวนี้กันค่ะ ซึ่งนกเนี่ยเขาจะชอบเล่นกระจกใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะหงายกระจกขึ้นค่ะ แล้วติดตั้งเครื่องนี้ด้วย ดูซิว่านกจะมาหรือเปล่า
เราจะล่อนกด้วยกระจก แต่เราจะไล่นกด้วยเครื่อง Ultrasonic
Yes สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกล้วยรีวิวอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้บ้านไหนมีปัญหาเหล่านี้บ้างคะไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับข้างบ้านเรื่องสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ไม่ที่เราไม่ได้เลี้ยงเนี่ยแล้วเข้ามาเดินเพ่นพ่านมาฉี่มาปัสสาวะมาอึไว้ที่หน้าบ้านเรา หรือแม้กระทั่งหนูที่เดินเพ่นพ่านไปมาตอนกลางคืน และที่สำคัญเลยเนี่ยที่กล้วยรำคาญใจมากๆเลยก็คือนี่อยากให้ดูตรงนี้เลยค่ะ ขี้นกค่ะ เนี่ยเห็นไหมจอดรถไว้แป๊บเดียวเองค่ะขี้ใส่อีกแล้วเต็มไปหมดเลย จะให้ออกมาไล่ตลอดเวลาเนี่ยก็คงไม่ไหว แต่จะไปตีเขาก็สงสารอีก วันนี้เรามาทดสอบกันกับเครื่อง Ultrasonic ไล่สัตว์ไล่แมลงในสวนค่ะ แล้วเครื่อง Ultrasonic คืออะไร เครื่อง Ultrasonic ก็คือเครื่องผลิตคลื่นเสียงความถี่สูง ซึ่งก็มีงานวิจัยออกมาแล้วค่ะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีคลื่นความถี่เสียงที่เขาไม่ชอบโดยการใช้งานเราก็จะไม่ได้ทำร้ายเขานะคะ เราจะปรับคลื่นความถี่เสียงไปที่คลื่นความถี่ที่เขาไม่ชอบค่ะ แล้วเขาก็จะไม่มาเข้าใกล้จุดกำเนิดเสียงของเราค่ะ และสำหรับเรื่องการชาร์จพลังงานนะคะสำหรับคนที่ใช้ในสวนนะคะ ก็จะชาร์จพลังงานผ่านแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้ในร่มนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแสงไม่พอค่ะ เพราะว่าเขาจะมีที่ชาร์จตรงนี้ไว้ให้ค่ะข้อดีของเครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะปรับระดับความดังของคลื่นเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วในบ้านเรานะคะ ถ้ามีสุนัขหมาแมวนะคะ ก็จะไม่รบกวนสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของเราด้วยค่ะ และเราสามารถควบคุมทิศทางของคลื่นนะคะ ได้ด้วยลำโพงข้างหน้านี่ค่ะ ซึ่งนี่ค่ะเขาก็จะมีเสาปักมาให้เราด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่อยากที่จะให้สุนัขตัวอื่นเข้ามากล้ำกลายหน้าบ้านเรานะคะ เราก็หันลำโพงออกนอกบ้านอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งวัสดุตัวเครื่องนะคะ ผลิตจากพลาสติก ABS ค่ะ ซึ่งระดับที่1นะคะเขาบอกว่าก็จะสามารถไล่พวกหนูสุนัขจิ้งจอกค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ จากเลเวล0นะเราจะไป1แต๊กเนี่ยค่ะจะมีไฟ แดงและเลือกขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าพี่บูมเห็นไหมคะ ส่วนระดับที่2นะคะ ก็จะเป็นขับไล่พวกกระต่ายแมวและคูนค่ะวิอันนี้เสียงความถี่จะเริ่มดังขึ้นมามากเลยนะคะ แล้วก็ระดับที่3นะคะ ก็จะขับไล่พวกค้างคาวแล้วก็พวกสัตว์ฟันแทะค่ะ ซึ่งระดับที่ 1 ถึงระดับที่ 3 เนี่ยก็จะมีไฟและเลือดอ่อนๆอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ระดับที่ 4 นะคะ ก็จะสามารถขับไล่พวกแรคคูน หมู มิง และสัตว์อื่นๆค่ะเดี๋ยวเราจะ นี่นะคะ ระดับที่ 4 ก็จะมีไฟกระพริบเพิ่มเข้ามาด้วยนะ เป็นไฟสีแดงแล้วก็เป็นไฟสีขาวค่ะ และระดับที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นไฟ LED ที่กระพริบแรงขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถที่จะขับไล่สัตว์ได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็จะเป็นการวนคลื่นเสียงของแต่ละรูปแบบมาจนครบอยู่ในระดับที่ 5 ระดับเดียวเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะกุ้ยจะลองเอามอเตอร์ไซค์นะคะย้ายมาจอดตรงนี้ดูค่ะ ซึ่งที่ตรงนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยกุ้ยก็เอาไว้จอดรถยนต์ค่ะ แต่เนื่องจากว่าพอจอดแล้วเนี่ยโดนนกอะขี้ใส่เยอะมาก จนกุ้ยต้องย้ายที่จอดรถไปตรงนู้นน่ะเราต้องซื้อเต็นท์มากางแทน จนตอนนี้เต็นท์มันเก่าไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องซื้อผ้าเต็นท์ใหม่ละนี่ไม่เชื่อเพื่อนๆลองมาสังเกตได้เลยนะ ที่กุ้ยบอกว่าเยอะเนี่ยเยอะขนาดไหนนะคะ ดูเนี่ยเห็นไหมพื้นที่ขาวๆนี่ก็คือขี้นกหมดเลยนะ หรือแม้กระทั่งตรงสแลนสีดำตรงนั้นนะคะ ก็มีขี้นกค่ะ เนี่ยตามใบไม้ก็มีขี้นกเนี่ยค่ะ แล้วดูพื้นตรงนี้สิคะเห็นไหมว่าขี้นกอะเต็มไปหมดเลย วันดีคืนดีเนี่ยนั่งๆอยู่ตรงนี้เงยหน้าไปเนี่ยนกขี้ใส่หน้าเลยนะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทดสอบการใช้เครื่อง Ultrasonic ตัวนี้กันค่ะ ซึ่งนกเนี่ยเขาจะชอบเล่นกระจกใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะหงายกระจกขึ้นค่ะ แล้วติดตั้งเครื่องนี้ด้วย ดูซิว่านกจะมาหรือเปล่า
เราจะล่อนกด้วยกระจก แต่เราจะไล่นกด้วยเครื่อง Ultrasonic
Yes ถ้าเพื่อนๆฟังดีๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงนกร้องค่ะ ทีนี้กุ้ยจะลองเปิดเครื่อง Ultrasonic ดูนะคะ ทีนี้กุ้ยจะไม่ปักค่ะ เนื่องจากว่านกเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะวางบนเบาะรถอย่างนี้เลย เพื่อความชัวร์นะคะ กุ้ยจะเปิดความถี่ที่ระดับ 5 เลยค่ะ ไล่ทุกอย่างเลยนะ ให้มีทั้งคลื่นเสียงแล้วก็แสงกระพริบด้วยค่ะ แล้วเราจะลองหงายขึ้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่านกอยู่ด้านบนต้นไม้ค่ะ หูแต่ตอนเนี้ยแสบแก้วหูมากๆเลยอะ
หงายกระจกขึ้นล่อนก แต่เราเปิดเครื่องนี้ไว้ไล่นกถูกไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่ทดลองมา1วันเนี่ย มันก็ยังไม่มีขี้นกนะ คือไม่รู้ว่าเฮ้ยมันไล่ได้หรือมันฟลุกวะ เอาละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวกุ้ยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็ไปกดตามซื้อกันได้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ใน TikTok ก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้หญิงดูแลรถค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปกด follow กันได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กล้วยรีวิวขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เสียงนกยังอยู่นี่เลยนะ
ปิดเครื่องแล้วพี่บูม
อ้อ